ไปรับถึงหน้าบ้านที่กรุงเทพตอน7 โมงไม่เคยมาที่นี่มาครั้งแรกและ ซื้อรถกลับบ้านดูผ่านไลฟ์สดทำไมถึงกล้ามา ไม่กลัวเหรอจ๊ะ พี่สวัสดีครับ
FC นะเนี่ย
พวกอะไรนี่เรามันอยู่ได้นาน
มาซื้อจนได้
แบตส่วนมาก
จะมาดู
ที่เราใช้2 ปี
พี่ ว่าทำไมเธอดูรถไกลจัง
ก็เช็คเกียร์
มาไกลถึงนี่เลย
ครับ2 ปี 3ปีได้
ไปรับมาจากไหนครับเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
นี่น้ำมัน
ว้าว
power พวงมาลัยเรา ก็จะมีระดับบอก
ไม่ซื้อแล้วทำไมไม่ซื้อในกรุงเทพ
น้ำมันลดให้
ซื้อที่นี่
สังเกตที่อะไร
สวัสดีครับเฮีย
ครับ
เดี๋ยวช่วยตอบให้ <laughs> ยางเนี่ยใหม่4 เส้นพี่ใช้ได้ 60,000 โลหรือ5 ปียางได้อย่างหนึ่งถึงก่อนพี่ค่อยเปลี่ยน แล้วก็น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้พี่แล้วสบายๆไม่ต้องที <laughs> สบายๆแล้วพี่นะของเหลวอ่ะผมถ่ายพี่ใหม่หมดเลยน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองแอร์กรองอากาศคือพี่เอาไปพี่เริ่มใช้ได้เลยฮะไม่ต้องไปซ่อมรถซ่อมให้หมดแล้วผ้าเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อแอร์ทุกอย่างทำให้ใหม่หมดเลย น้อยที่ที่จะเอารถเข้าศูนย์ให้พี่ดูดิ เนี่ยใบเสร็จฮะที่ Apple Motor ปากเกร็ดเข้าให้แล้ว เพิ่งเข้านะครับพี่วันสั่งซ่อมเลขกิโลที่เข้าเนี่ย11 เดือน 12 ปี 68เข้าตอนนั้นเลขกิโลแค่ 88,000นี่เลขตรงเลย 3198พี่ นี่ไงเข้าไปแล้วเนี่ย พวกน้ำยาทำความสะอาดวาล์วน้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นี่ เนี่ยทำให้แล้วพี่เข้าต่อเนื่องที่ศูนย์ได้เลยถามว่าไม่แท้ไหมไม่ 80,000 ไม่แท้ถ้าไม่แท้ไม่กล้าเข้าศูนย์ แล้วอ้อมให้กุญแจเรียบร้อยได้มาตรงปกไหมครับ ชินพาพี่เขากลับแล้วก็เลี้ยงข้าวพี่เขาด้วยห้ามพี่เขาใช้ตังค์นะห้ามรับติปนะ
โอเค
ได้พี่
ได้ค่ะเดี๋ยวด้านนี้เลย
น้องเลี้ยงข้าวพี่หน่อยนะ
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ
โชคดีนะครับพี่โชคดีโชคดีครับโชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้ พี่ขึ้นพี่ผู้หญิงนั่งในแคปไหมหรือว่านั่งด้านหน้า
นั่งในแคปค่ะเดี๋ยวให้เขา
ได้ โอเค
ดูวิธีขับไปด้วยเพราะว่าเขาขับไม่เก่ง
อ๋อได้พี่ผู้ชายขึ้นด้านหน้าเลยครับผม น้องปรับเบาะเปิดแคปก็ได้ลูกพี่ขึ้นทางนี้เลยฮะ ค่อยๆนะครับพี่ ชินขึ้นเลยลูกไป เอาเครื่องไปนะ ฝากดูแลลูกค้าด้วยนะ แม่ เดินนึกว่าช่างตัดผม นี่กระเป๋าตัดผมเหรอเนี่ย
ว่า ไม่ใช่
นึกว่าช่างตัดผม เด็กเสิร์ฟนี่นะ รองเท้านี่ไม่ทันสมัยรองเท้าเด็ก
สวัสดีค่ะ
โชคดีครับป๋าชิน ป๋าชินครับ ไว้ใจเชื่อใจเดินทางมาจากกรุงเทพและไม่เคยมาที่นี่มาครั้งแรกก็กลัวและก็กลัวและก็กลัว มาแล้วก็หันไม่หายกลัวสรุปได้รถกลับบ้านอยู่จังหวัดไหนก็ไปรับถึงหน้าบ้านครับ